สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามแล้วนะคะ คือเรื่องนาฏศิลป์สากลนะคะ นาฏศิลป์สากลนะคะ นาฏศิลป์เป็นธรรมชาติแห่งการแสดงออกโดยสากลของมนุษย์ การแสดงออกทางการเคลื่อนไหวร่างกายที่มีระบบ และงดงาม ซึ่งกำเนิดขึ้นมาพร้อมกับธรรมชาติของมนุษย์ หรือพฤติกรรมปกติของมนุษย์ที่เรียกกันว่าภาษากายนะคะ หรือภาษาท่าทางในการแสดงออกทางความรู้สึกและอารมณ์ของมนุษย์ออกมาทางร่างกายก็เช่น การเดิน การนั่ง การยืน การกิน เป็นต้นนะคะ นาฏศิลป์สากลจึงเป็นสิ่งที่ควรเรียนรู้และทำความเข้าใจในเรื่องประวัติที่มา ลีลาท่ารำ เครื่องดนตรี ทำนองเพลง และการแต่งกายนะคะ วิวัฒนาการของการแสดงนาฏศิลป์สากลนะคะ นาฏศิลป์เป็นธรรมชาติแห่งการแสดงออกโดยสากลของมนุษยชาติ แสดงออกทางการเคลื่อนไหวร่างกายที่มีระบบและงดงาม ซึ่งกำเนิดขึ้นมาพร้อมกับธรรมชาติของมนุษย์ หรือพฤติกรรมปกติของมนุษย์นั่นเอง ที่เรียกกันว่าภาษากายหรือภาษาท่าทาง ในการแสดงออกทางความรู้สึกและอารมณ์ของมนุษย์ออกมาทางด้านร่างกาย เช่น การเดิน การนั่ง การยืน การกิน การแสดงอาการเจ็บปวด การแสดงอาการเสียใจหรือดีใจเป็นต้นนะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นภาษากายที่เป็นภาษาสากลนะคะ ทางนาฏศิลป์ ต่อมาเมื่อมนุษย์มีการพัฒนาด้านดนตรี โดยนำวัสดุจากธรรมชาติมาประดิษฐ์เป็นเครื่องดนตรีก็เช่น การนำสิ่ง กิ่งไม้นะคะ มาเคาะตีกันให้เกิดเสียงดัง การนำหนังสัตว์ มาขึงหน้าไม้ทำให้ทำเป็นกลองนะคะ และการร้องเพลงเป็นต้น ซึ่งมนุษย์เกิดความสนุกครื้นเครงไปกับดนตรีทำให้มีการขยับเขยื้อนร่างกาย หรือเต้นรำตามจังหวะดนตรีไปด้วยนะคะ และมีการพัฒนาท่าทางการเต้นรำให้เข้ากับจังหวะดนตรีที่ช้า เร็ว หรือซับซ้อน มากขึ้นทำให้ลีลาท่าเต้นหรือท่ารำต่างๆนะคะ มีความหลากหลายแตกต่างกันไป โดยเห็นได้จากการเต้นรำประกอบ พิธีเซ่นไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และในงานรื่นเริงสังสรรค์ของชนเผ่าต่างๆ ซึ่งมีพื้นฐานมาจากการเลียนแบบธรรมชาติ ของสิ่งมีชีวิตในโลกนั่นเองนะคะ ดังนั้น การกำเนิดของนาฏศิลป์โลกหรือนาฏศิลป์สากลนะคะ จึงเกิดขึ้นจากธรรมชาติและความเชื่อศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดังนี้นะคะ หนึ่ง การกำเนิดของนาฏศิลป์สากลนะคะ เราจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ สองอย่างนะคะ อย่างแรกก็คือการกำเนิดนาฏศิลป์จากธรรมชาตินะคะ เริ่มจากมนุษย์รู้จักการเลียนแบบการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตในโลก ทั้งจากพืชและมนุษย์ด้วยกันเองนะคะ เช่น การร้องและเต้นของคนป่าบางเผ่า จากนั้นก็ได้มีการพัฒนาท่าทางและการขยับเขยื้อนร่างกายตามรูปแบบ ตามความรู้สึกของมนุษย์ที่แสดงถึงอารมณ์ เช่น ดีใจ เสียใจ โกรธ หิวโหย หรืออิริยาบถต่างๆของมนุษย์ ความเป็นจริง ซึ่งเป็นสิ่งที่มาของการแสดงละครที่เริ่มต้นจากละครพูด โดยการพูดทำท่าทาง การแสดงอารมณ์ต่างๆ และการสวมเครื่องแต่งกายตามบทละคร ซึ่งเป็นเรื่องราวที่มาจากชีวิตจริงของมนุษย์ แตกต่างกันไปตามเชื้อชาติ ค่านิยมและอารยธรรมของแต่ละชนชาติค่ะ ต่อมานะคะ การกำเนิดของนาฏศิลป์จากความเชื่อศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มนุษย์ต้องอยู่ร่วมกันในสังคม และมีสัญชาตญาณแห่งความกลัว จึงทำให้มนุษย์พยายามหาสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ ช่วยกาด้วยการนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดา เทพเจ้า และอำนาจลี้ลับต่างๆ ซึ่งพัฒนามาเป็นความศรัทธาในลัทธิศาสนาต่อไป โดยมีการเซ่นไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองให้ปลอดภัย หรืออ้อนวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลบันดาลให้สมปรารถนา เช่นพิธีบูชายัญของชนเผ่าต่างๆ ซึ่งจะมีการ บรรเลงดนตรีพื้นเมือง และเต้นรำประกอบ ประวัติความเป็นมาของนาฏศิลป์สากลที่เด่นชัดก็คือ ศิลปะการละครของชาวตะวันตก หรือเรียกกันว่าละครตะวันตกนั้นเริ่มขึ้นตั้งแต่สมัยกรีกโบราณ และสมัยโบเอ้ยสมัยโรมันตามลำดับนะคะ ในสมัยกรีกโบราณนะคะ ก็เริ่มต้นจากการแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับเทพเจ้าไดโอนิซุส ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ ในเทศกาลบูชาเทพเจ้าองค์นี้นะคะ จะจัดขึ้นปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น โดยมีการแสดงละครในโรงละครกลางแจ้ง ประเภทของละครในสมัยกรีกจะมีทั้งละครประเภทโศกนาฏกรรม และสุขนาฏกรรม ซึ่งจะใช้นักแสดงผู้ชายเพียงสามคนเท่านั้น โดยแสดงเป็นตัวละครหลายๆตัว เปลี่ยนบทบาทการแสดงด้วยการเปลี่ยนหน้ากากไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนในสมัยโรมันนะคะ ได้มีการปรับปรุงใช้ท่าทางแสดงอารมณ์มากขึ้น เน้นการแสดงแบบตลกขบขัน แนวละครประเภทสุขนาฏกรรม มีการยกเลิกการใส่หน้ากากแบบละครกรีก จึงทำให้นักแสดงสามารถแสดงอารมณ์ได้มากขึ้น แต่เนื่องจากละครส่วนใหญ่เป็นประเภทละครสุขนาฏกรรม ที่ไม่ค่อยได้แก่นสาร และไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อรับใช้เทพเจ้า จึงทำให้ศาสนจักรแห่งกรุงโรม ได้ออกคำสั่งไม่ให้คนไปดูละคร ซึ่งนั่นนับเป็นการปิดฉากความเจริญรุ่งเรืองทางการละครของตะวันตกในยุคแรกๆนะคะ แต่ต่อมาละครตะวันตกก็ได้มีการฟื้นตัวขึ้นมาในยุคกลางในสมัยเอ่อในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า นะคะ ได้มีการพัฒนารูปแบบการแสดงละคร เป็นการแสดงรีวิวนะคะ ซึ่งเป็นการแสดงไม่เป็นเรื่องราว จนมาถึงในศตวรรษที่ ยี่สิบ ตอนต้น รูปแบบการแสดงละครเริ่มหันเข้าสู่สภาพความเป็นจริงทางสังคม โดยมีการแสดงละครตามแบบชีวิตจริงมากยิ่งขึ้น จากนั้นจึงพัฒนามาเป็นละครยุคปัจจุบัน ดังนั้นนาฏศิลป์สากลจึงมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานเคียงคู่กับวิถีการดำเนินชีวิตของมนุษย์ในสังคมโลก โดยมีการพัฒนาและเผยแพร่อารยธรรม ทางนาฏศิลป์สากลไปยัง ประเทศต่างๆทั่วโลกจนถึงปัจจุบัน เมื่อนักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอการสอนนี้จบแล้วนะคะ ครูมีใบงานให้นักเรียนทำนะคะ